สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันจันทร์ที่ ห้า มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม กันอีกครั้งนะครับ คำอธิษฐานในพระธรรมมัทธิวบทที่ หก ข้อที่ เก้า ถึง สิบห้า พระเยซูกำลังสอนให้เราทำตามหรือ ตอนที่ ห้า เปล่าเลย พระเยซูกำลังแนะนำให้ชาวยิว ซึ่งอยู่ในพันธสัญญาเดิม คืออยู่ใต้บทบัญญัติ ให้หันมาตามแนวทางใหม่ ที่พระเจ้าได้สัญญาไว้ตั้งแต่บรรพบุรุษ บัดนี้ทางใหม่นี้ได้มาถึงแล้ว คือการอภัยโทษและได้รับชีวิตใหม่จากพระเจ้า ผ่านทางพระคริสต์ คือผ่านทางพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเมสสิยาห์ ถ้าชาวยิวไม่เชื่อวางใจในพระองค์ว่าเป็นพระเมสสิยาห์ ก็ต้องอธิษฐานอย่างมีเงื่อนไขตามพันธสัญญาเดิม ตามมัทธิวบทที่ หก ข้อที่ เก้า ถึง สิบห้า นี้ คือรอคอยสวรรค์ รอคอยการอภัยโทษ จากบาปทั้งสิ้นจากพระเจ้า โดยผ่านทางการรักษาบทบัญญัติด้วยความพยายามของตน ซึ่งไม่มีทางเป็นไปได้ครบถ้วนบริบูรณ์ในสายพระเนตรของพระเจ้าตามมาตรฐานของพระเจ้า ทั้งๆที่พระองค์คือพระคริสต์กำลังนำสวรรค์มาตั้งอยู่บนโลกนี้แล้วในไม่ช้า ถ้าไม่เชื่อพระองค์ว่าเป็นพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด เป็นพระเมสสิยาห์ ก็ต้องอธิษฐานแบบนี้ ในพระธรรมมัทธิวบทที่ หก ข้อที่ เก้า ถึง สิบห้า ฉะนั้นท่านควรจะอธิษฐานดังนี้ว่า ข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้สถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เทิดทูนสักการะ ขอให้อาณาจักรของพระองค์ได้รับการสถาปนาไว้ ขอให้พระประสงค์ของพระองค์สำเร็จในโลกเช่นเดียวกับในสวรรค์ ซึ่งอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ พระเมสสิยาห์คือพระคริสต์จะทำให้สำเร็จบนไม้กางเขน อาณาจักรของพระเจ้า สวรรค์จะได้รับการสถาปนาตั้งอยู่บนโลก ขอโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในวันนี้ ถ้าท่านวางใจในพระเมสสิยาห์คือพระคริสต์ ท่านจะเป็นลูกของพระเจ้าที่พระองค์ทรงเลี้ยงดูดั่งลูกแกะของพระองค์ และพระวิญญาณของพระเจ้าจะเข้ามาสถิตอยู่ภายในท่าน นำพาชีวิตท่านตลอดเวลา ขอทรงยกหนี้ให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย เหมือนที่ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ยกหนี้ให้ผู้ที่เป็นหนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายเช่นกัน โดยการหลั่งพระโลหิตของพระองค์บนไม้กางเขน ท่านทั้งหลายผู้ที่วางใจในพระองค์จะได้รับการชำระหนี้บาปทั้งสิ้น จะได้รับการอภัยโทษจากบาปทั้งสิ้น โดยพระคุณความรักของพระเจ้า ไม่ใช่โดยความประพฤติของท่าน และขออย่าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายล้มลงเมื่อถูกทดลอง แต่ขอทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายให้พ้นจากมารร้าย เมื่อท่านเชื่อและวางใจในพระองค์ คือพระคริสต์ ท่านจะได้รับการบังเกิดใหม่ และพระเจ้าเข้ามาสถิตอยู่ด้วยภายใน ท่านจะเป็นอิสระจากการถูกลงโทษเนื่องจากบาป มาร และวิญญาณชั่วไม่สามารถแตะต้องท่านได้ เพราะถ้าท่านอภัยให้ผู้ที่ทำผิดต่อท่าน พระบิดาของท่านในสวรรค์จะทรงอภัยให้ท่านด้วย แต่ถ้าท่านไม่ยอมอภัยบาปผิดของผู้อื่น พระบิดาก็จะไม่อภัยบาปผิดของท่านเช่นกัน ถ้าท่านวางใจในพระเมสสิยา พระคริสต์ ท่านจะได้รับการบังเกิดใหม่จากหน่อเชื้ออันบริสุทธิ์ เป็นอมตะนิรันดร์ของพระเจ้า ท่านจะเป็นความรัก เป็นคนชอบธรรม บริสุทธิ์ ดีพร้อม เป็นคนให้อภัยจากใจจริงที่บังเกิดใหม่นั้น เหมือนพระเยซูคริสต์ ถ้าท่านไม่เชื่อวางใจในพระองค์ว่าเป็นพระเมสสิยา เป็นพระคริสต์ที่พระเจ้าทรงโปรดประทานให้กับมนุษย์ตามที่ได้สัญญาไว้ เพื่อช่วยให้มนุษย์รอดพ้นจากการถูกลงโทษเนื่องจากบาป โดยการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ และการหลั่งพระโลหิตของพระองค์เพื่อไถ่มวลมนุษย์ ท่านยังคงเชื่อมั่น วางใจในการกระทำดี เพื่อจะเป็นผู้ชอบธรรมด้วยตนเองนั้น พระเยซูก็แนะนำให้ท่านควรอธิษฐานตามมัทธิวบทที่หก ข้อที่เก้าถึงสิบห้านี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าท่านจะเห็นความจริงว่า ท่านทำไม่ได้หรอก หมดความเย่อหยิ่ง แล้วท่านก็จะกลับใจหันมาพึ่งในพระองค์ พระเจ้าอวยพรครับ